ไปเนาะ
สวัสดีครับ
ครับผม
อ่าสวัสดีครับผมวันนี้รางวัลที่ได้รับครับผมพูดถึงรางวัลที่ได้รับนี้หน่อย
ครับผม เอ่อได้ได้รับรางวัลเรียกว่าขวัญขวัญใจเยาวชนนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ที่ให้โอกาสพวกเรา Trinity นะครับตอนนี้พี่เจมส์ก็ติดภารกิจอยู่ต่างประเทศนะครับผมก็มาในนาม Trinity แล้วก็มาในนามพี่เจมส์ด้วยขอบคุณทางทุกคนมากๆนะครับเราที่เลือกพวกเราให้เป็นขวัญใจเยาวชนครับ
ขอบคุณมากๆครับ
อืมฮึอ่าเราสามสี่คนหายหน้าหายตาทำอะไรกันบ้างเห็นมีเอ่อ YouTube
ครับผม
ใช่ครับ
อ่า
อ่าเรามี Trinity Music On นะครับผมสามารถติดตามได้ทาง
ใช่
โฟร์ Music เลยนะครับก็จะมี cover เรื่อยๆนะครับผมก็ตอนนี้กำลังซุ่มทำอะไรอยู่
ใช่
ก็ไม่บอกเหมือนกัน
อยู่ในช่วงแอปซุ่มทำคอน
มีโปรเจ
ใช่ใช่
เทนต์นะครับ
กต์พิเศษอยากให้ทุกคนติดตาม
ซึ่งของ ของแจ็คกี้ปล่อยมาแล้ว
ใช่ครับ
ก็ไปดูกันได้นะครับผม
ครับผม
ส่วนอ่าทางต่างประเทศนะครับผมพีคแน่นอนนะครับอย่างที่บอกไปก็คือพี่เจมส์ทำภารกิจนะครับผมถ่ายภาพยนตร์อยู่นะครับผมก็ติดตามพี่เจมส์ด้วยนะครับ
ฝากติดตามพี่เจมส์ด้วยนะครับ
อืมอ่ะแต่ละคนมีผลงานการแสดงแล้วของเช่ล่ะคะ
ครับผม
งานแสดงจะมีให้เห็นบ้างไหม
อ๋อตอนนี้ไม่มีนะครับผมแต่ติดต่อได้นะครับผม <laughs> ติดต่อได้ติดต่อได้นะครับผม
อ่า <laughs> ก็คือสนใจด้านงานแสดงเหมือนกันอยากลองงานแสดงเหมือนกัน
ครับผมก็อืมก็มีโอกาสอะไรมาก็จะรับไว้นะครับผมแล้วก็พิจารณานะครับตอนนี้อย่างที่บอกไปนะครับสิ่งแรกก็คือเราทำ Music On อยู่ใน YouTube นะครับ
และงานแสดงของอีกสองคนล่ะคะ
ของผมก็เอ่อมีละครครับละครเรื่องจังหวะหัวใจนายสะอาดครับผมก็ใกล้แล้ว
<laughs> เมื่อกี้ครับ ครับผม
อืม
ใกล้แล้วจริงๆอยากให้ทุกคนรอกันนะครับ
ครับผม
เจอละคะ
ผมก็ถ้าล่าสุดก็ Mother Gamer ครับอยู่ใน Netflix นะครับก็ไปดูซ้ำกันได้ครับแต่ว่าตอนนี้ใครติดต่ออะไรก็สะดวกรับนะครับ
ครับผม <laughs> ครับผม
งานเพลงล่ะงานเพลง
ครับผม
งานเพลงคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตของเรา
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตตอนนี้
ยังรอวัน
ยังรอวันเวลานะครับผมเพราะว่าหลายๆอย่างนะครับไม่เป็นใจนะครับผม
ใช่ครับ สถานการณ์ผิดปกตินะฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับผมแต่ว่าเราเราเราอยากโชว์นะครับผมคอนเสิร์ตยังอยากให้จัดอยู่นะครับ
ใช่ ใช่อยากเจอทุกคนครับใช่
ใช่ครับ
แต่งานนี้ที่ผ่านมาก็ได้รับแฟนคลับมากันเยอะมากอะงานนี้ที่ผ่านมาก็
อ๋อที่นี่ใช่ไหมครับงาน fansign ใช่
ที่นี่
อ๋อใช่ใช่
ไหมครับอ่าใช่
ได้ข่าวว่าเหนื่อยมาก
อ๋อช่วงนั้นคือมันซ้อมเรียกว่าอะไรพวกเราซ้อมคอนเสิร์ต
ใช่ซ้อมคอนเสิร์ตไป
แล้วแบบมัน
ใช
ด้วย
มันมันล้ามันล้าแต่ว่าเราพยายามหาทุกคนไงเออแบบมางาน
่
fansign ด้วยอะไรอย่างงี้
แต่มันก็ถือว่าเป็นการ fulfill เหมือนกันนะใช่
ใช่ใช่ใช่เติมพลังกันครับเติมพลังครับ Twilight ทุกคนคิดถึงครับผมรู้ฮะรู้เลยครับเนี่ย
ๆอ่ะงั้นฝากถึง Twilight หน่อยใกล้จะสงกรานต์แล้ว
ครับผม
ก็ใกล้จะสงกรานต์แล้วครับก็เป็นช่วงเทศกาลที่ทุกๆคนจะมารวมตัวกันเยอะแยะแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังมีอ่าเชื้อโรคอยู่เนาะมีโควิด สิบเก้า อยู่ก็อยากให้ระมัดระวังตัวใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะครับผม
ครับผมสำหรับผมก็บอกเหมือนเดิมเลยครับดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะครับผมดื่มน้ำเยอะๆนะฮะ <laughs> ทานอาหารให้ครบนะครับแล้วก็นอนให้พอนะครับผมเพราะเราเป็นห่วงตลอดเวลาเราจะได้เจอกันแบบมีพลังไงพอเราเจอกันเราจะมีพลังนะฮะ
ใช่
ก็รักษาระยะห่างกันด้วยนะครับ
ครับดูแลตัวเองด้วยนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฝากด้วยนะครับ
เออ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอับคุณมากครับ
คร บ
อินเสิร์ตหน่อยลูก